สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับออยอีกแล้วนะคะ กับการรีวิวรถยนต์ Ford นะคะ จากโชว์รูม Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ วันนี้นะคะออยก็จะพามาชมรีวิวนะคะ เป็น Ford Everest นะคะ เป็นตัว Bi-Turbo นะคะ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรนะคะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 213 แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะคะ แล้วก็ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ 1,799,000 บาทนะคะ วันนี้ออยมาพร้อมกับชุดหน้า Wide Body Kit นะคะ แล้วก็เป็นสไตล์อเมริกันเลย เดี๋ยวออยจะพาไปชมกันก่อนเลยว่าออยมีชุดแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะ เริ่มจากในส่วนของด้านหน้าเลยนะคะ ก็มาพร้อมกับตัวชุดหน้ากระจังนะคะ ขนาดใหญ่เลยเป็นสีดำด้านนะคะ พร้อมคำว่า Ford FORD ตัวใหญ่สีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวฝากระโปรงด้านบนนะคะ เราก็เปลี่ยนฝากระโปรงใหม่เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวสกู๊ปด้านบนนะคะ แต่ว่าถ้าที่เราเห็นในตัวของ Ranger ตัวนี้เราจะติดตั้งเพื่อความสวยงาม แต่ว่าตัวนี้เรามีการเจาะตัวฝากระโปรงนะคะ แล้วก็ติดตั้งให้สามารถใช้งานได้จริง ๆ เลยนะคะ ในส่วนของตัวสกู๊ป ค่ะ แล้วก็ตัวด้านหน้านะคะ เราก็มาต่อกันในส่วนของตัวไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าของตัว อัลฟาเล็กนะคะ ตัวนี้ก็จะมีตัวไฟโปรเจคเตอร์ด้านหน้านะคะ แล้วก็จะมีเป็นไฟ Daytime Running Light นะคะ หรือไฟวิ่งกลางวัน แล้วก็จะมีตัวไฟเลี้ยวให้นะคะ เป็นแบบ LED ทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็มาในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะคะ เราก็มาให้จัดเต็มเลยนะคะ เป็นไฟตัดหมอก LED ทั้งหมด 5 ดวงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ที่มาจากโรงงานนะคะ เป็นเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า 4 จุด ตัวนี้ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะคะ แล้วตัวกันชนด้านล่างนะคะของชุด F150 ตัวนี้นะคะ เราก็จะตัดให้นะคะ เป็นสีดำด้าน แล้วก็จะตัดด้วยสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลย สวยงามมากๆ แล้วก็ดุดันมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้อยากจะบอกว่าพิเศษมากๆเลย ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพามาชม ในส่วนของตัวด้านข้างกันต่อนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวชุด wide body นั่นเอง ตัวนี้ body ตัวรถนะคะ ก็จะดูใหญ่ขึ้นนะคะ เนื่องจากเรามีการขึ้นรูป body มาให้ใหม่หมดเลยนะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับชุดคิ้วล้อขนาด 3 นิ้วนะคะ เป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ เราใช้กันเป็นการยิงซิลิโคนเก็บงานให้สวยงามนะคะ เรียบร้อยมากๆเลย ส่วนตัวล้อแม็กนะคะ เราก็จัดเซตมาให้นะคะ เป็นล้อแม็กของตัว Hot Tire นะคะ หรือเรียกบ้านๆว่าสีดำด้านนะคะ แต่ว่าเป็นทางการก็จะเป็นตัว Flat Black นะคะ ตัวนี้มาให้แบบจัดเต็มเลยนะคะ แล้วก็ จับคู่มาพร้อมกับยางแอมไทนะคะ ตัวนี้มาเป็นซีรีส์ 35 คูณ 12.5 R22 นะคะ สวยงามมากๆเลย เป็นยาง oversize นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ รองรับกับตัวแม็กเราได้ค่อนข้างดีเลย มาพร้อมกับตัวสปริงของตัว KK1 นะคะ แล้วก็มาเป็นตัว sub tank นะคะ ตัวนี้ของ Hot Bit นะคะ ปรับได้ทั้งหมด 8 ระดับนะคะ ในความนุ่มในการขับขี่นะคะ ส่วนบันไดข้างนะคะ ก็เป็นตัวบันไดข้างของตัว Hummer นะคะ ตัวนี้ก็แข็งแรงใช้งานได้จริงๆนะคะ แล้วก็ค่อนข้างเข้ากับตัวรถนะคะ มาในแนวของสไตล์อเมริกันจริงๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างนะคะ ของเราเป็นกระจกมองข้างขนาดใหญ่ที่ว่าติดเป็นชุดครอบสีดำด้านให้นะคะ พร้อมตัวไฟเลี้ยวโคม smoke เป็น LED แบบนี้ให้ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปชมต่อในส่วนของตัวภายในตัวรถนะคะ ว่าภายในตัวรถเรามีอะไรเพิ่มเติม แล้วก็ติดตั้งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ สำหรับภายในตัวรถนะคะ ด้านในก็เปิดมาจะเป็นตัว scuff plate welcome นะคะคำว่า Everest นะคะ พร้อมกับตัวพรม 5D นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำตัดด้วยสีแดงนะคะ แต่ลูกค้าสามารถเลือกสีได้เนาะมาพร้อมกับตัวเบาะไฟฟ้านะคะ คู่หน้าปรับได้ทั้งหมด 6 ทิศทาง พร้อมกับเบาะหนังสีดำนะคะ แล้วก็จะมีตัว moonroof อยู่ด้านบนนะคะ ตัวนี้ก็เปิดได้ถึงแถวที่ 2 เลยนะคะทำให้ผู้โดยสารในตอนท้ายไม่รู้สึกอึดอัดนะคะ เวลานั่งอยู่ในตัวรถ ส่วนหน้าจอเราก็ยังมาเป็นจอนะคะ ขนาด 8 นิ้วที่รองรับ Android Auto Apple CarPlay นะคะ แล้วยังสามารถสั่งการด้วยเสียงภาษาไทยได้ โทรฉุกเฉินไปที่ศูนย์นรินทร์1669 ได้กรณีที่รถเกิดอุบัติเหตุ และก็ยังสามารถปรับแอร์อุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้นะคะแล้วก็มาพร้อมกับตัวเกียร์นะคะ อัตโนมัติทั้งหมด 10 สปีดนะคะ พร้อมมีระบบปรับการขับขี่ให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดโคลนหินดินทรายนะคะ ตัวนี้สามารถควบคุมได้นะคะ ปรับได้ทั้งหมดเลย แล้วก็พวงมาลัยของเรานะคะ เราก็ยังเป็นตัวของพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ให้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะคะ แล้วยังมีระบบ Adaptive Cruise Control ระบบ Keeping นะคะ ช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนนะคะ เรามีระบบความปลอดภัยให้ทั้งหมด Airbag 6 จุด พร้อมกับไฟ Ambient Light ทั้งคันเลยนะคะ สวยมากๆสำหรับภายในนะคะ ค่ะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ออยก็ติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของสติกเกอร์ wrap หลังคานะคะ ตัวนี้เน้นเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ทำสีราวหลังคาด้านบนเป็นสีดำด้านเช่นเดียวกันนะคะ แล้วติดตั้งเพิ่มในส่วนของตัวครีบฉลามด้านบนให้ด้วยนะคะ ด้านท้ายนะคะก็มาพร้อมกับชุดไฟท้ายของ GLC นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟท้าย LED แบบเต็มดวงเลย ตัวนี้จะเป็นโคมแดงนะคะ ตัวนี้ไฟโคมไฟอะค่ะ จะรับกับตัว body ของตัวรถ ซึ่งเป็นชุด wide body ได้พอดีกับตัวรถเลย แล้วมาพร้อมกับตัวคาดท้ายนะคะ เป็นคาดท้ายสีดำเงาแบบมีไฟนะคะ ตัวนี้เป็นคำว่า Everest เวลาที่ลูกค้าเหยียบเบรกจะขึ้นสีแดง ลูกค้าเข้าเกียร์ถอยก็จะขึ้นเป็นสีขาวนะคะ ตัวนี้ก็สวยงามมากๆเลย พร้อมกับชุดกันชนด้านล่างนะคะ ตัดให้เป็นสีดำด้านแบบนี้เลย จากเดิมที่เป็นสีโครเมียมนะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลัง 4 จุดยังสามารถใช้งานได้อยู่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะคะ เราก็ใช้เป็นไฟตัดหมอกแบบ LED ด้วย แล้วก็ตัวท่อนะคะ เป็นท่อของตัว HKS นะคะ เราเปลี่ยนให้ทั้งระบบเลยนะคะ มีท่อหม้อพักตรงกลางให้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีใบรับประกันนะคะ ในส่วนของเรื่องตัวเสียงของตัวท่อนะคะ ตัวนี้ก็อยู่ในเดซิเบลที่กฎหมายกำหนดนะคะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวออยขอพามาชมในส่วนของ body ด้านข้างนะคะ ตัว body ด้านข้างของตัว wide body นะคะของ Everest นะคะเขาก็จะมีติดในส่วนของด้านหลังทั้งหมด 4 ชิ้นเลย ก็คือตัวบังโคลนด้านหลังแล้วก็ที่ตัวประตูหลังนะคะ ตัวนี้ ทั้งหมด 4 ชิ้นเลย สวยจัดเต็มมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วงล่างภายในระบบความปลอดภัยนะคะสำหรับ Everest นะคะ ความปลอดภัยที่มีมาจากโรงงานนะคะ ก็ยังมีระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD นะคะ ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของระบบช่วยออกตัวขณะขึ้นและลงทางลาดชันนะคะ มีระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ หรือว่าเบรกฉุกเฉินด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีระบบความปลอดภัยในด้านอื่นๆ ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าค่ะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ออยก็ฝากคุณลูกค้านะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ออย ฟอร์ดปทุมให้กับออยด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ออยลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย